เพื่อไม่เป็นการเสียนาฬิกา
เวลา
เวลา ขออภัยครับ
<laughs>
ขอขออนุญาตถอดแมสก่อนครับ ขอเชิญทุกท่านนะครับที่ลอยคอ ขอเชิญทุกท่านครับผม ตอนนี้นะครับก็ถึงเวม้า
คิดมุกอยู่คิดมุกอยู่
อร่อย
<laughs>
ทุกคน
ฮ่า สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตอมอรีแอคนะครับผมเย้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 นะครับผมวันนี้นะครับผมได้ฤกษ์งามยามดีในการมาดูอัพภูมิพัฒน์อีกแล้วนะครับผมแต่แต่อันใดนะหรือวันนี้นะครับผมเขามีคอนเทนต์เมนผมทั้งสองคนมาเจอกันอีกแล้ว ก็คืออัพกับกับนะครับผมวันนี้เขาไม่ได้มาเจอกันแบบออนไลน์แต่อย่างใดแต่เขามาเจอกันแบบเจอตัวเป็นๆนะทุกคนซึ่งเป็นคอนเทนต์น่าจะเป็นเกี่ยวกับ KFC แหละทำไมว่าเพราะว่ากับ ใส่เสื้อแดงนะจ๊ะ แล้วก็อัพใส่เสื้อดำเนี่ยเป็น KFC ราดซอสดำนะจ๊ะ ไม่ใช่นะครับผม โอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไป react กันเลยดีกว่าว่า Aperture อี พี at one เนี่ยหนุ่มหล่อมาส่ง KFC ถึงบ้านเนี่ยจะเป็นยังไงเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ไปกันเลย
ครับผมไม่ไม่จริงป่ะจริงครับจริงนะจริง
จริงอะไรอ่ะ
หุยหุยหุย
โอ้โห เขาทำอะไรอ่ะ
ไก่กรอบโคเรียนที่ทุกท่านที่ทุกท่านลอยคอ
<laughs> ที่ร้านเลยก่อน
เกาหลีมากสุดๆ
แถบัก
ครบทุกรสชาติจริงๆจริง
จบนี้ไปหาหมอ เส้นเสียง
เราเส้นเสียงเราหาหมอสมองด้วยตอนนี้สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
โอ้
Uperture อีกครั้งนะครับ
อุ้ยนางทำนางทำเสร็จแล้วเหรอ
เออตบมือคนเดียวก็ได้วะเดี๋ยวนี้แต่ว่าตบมือข้างเดียวมันคงไม่ดัง
น่ารักมากเลยอ่ะ เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวมันทำไมอ่ะ
พูดทำไมไม่วันนี้นะครับผมมาในฐานะ KFC ด้อมด้อมไก่เกาเบอร์หนึ่งนะครับบอกเลยว่าเสียงตอบรับที่ผ่านมานะฮะคือดีมากๆดีเกินคาดจริงๆอยากจะขอบคุณทุกคนมาณที่นี้ด้วยนะครั
จริงเหรอ ครับผม
บแต่วันนี้ในฐานะแฟนคลับด้อมบอกเลยว่าแฟนคลับตัวจริงมากเพราะวันนี้นะฮะทาง
อุ้ยกินแล้วนะอร่อยมากเลยอ่ะเนาะเค เอฟ ซีดีมากเลยอ่ะ
KFC เขามี Product ใหม่และผมเนี่ยในฐานะแฟนคลับเนี่ยมันก็พลาดไม่ได้หรอกเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมเราจะ
อร่อยอ่ะ เพราะฉะนี้วันนั้น
สั่งมารีวิวให้ดูกันนะคร
เนี่ยสองคนนี้เขามีความใช้ Oppo นะจ๊ะแบบ
ับและ ผมก็กำลังจะกดสั่งผ่านแอปพลิเคชัน
รักใน Oppo มาเสมอเสมอ
เค เอฟ ซี Thailand นะครับนี่มีการพิมพ์โน้ตให้คนส่งด้วยบอกว่าขอคนส่งหล่อๆแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ Product ใหม่ของ เค เอฟซีนั้นจะเป็นอะไรนะคร
ขอคนส่งหล่อๆด้วยอ่ะ กล้าเอามาส่งดีไหัม
บ
โอ้โหคนหล่ออ่ะ โอ้ยพนักงาน เค เอฟ ซี หล่อมาก อุ้ยหล่อจริง
สวัสดีครับ KFC ที่คุณภูมิพัฒน์สั่งมาส่งแล้วนะครับผม มีทั้งหมด สอง รายการครับ รายการแรกเป็น Korean Wings Lover ส่วนอีกรายการเป็นกิมจิ Chicken Pop ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้ KFC เขามีบริการส่งถึงที่ ไม่ต้องเดินไปไหนเลยนะครับผมคุณนี่หน้าคุ้นๆนะ
อุ้ยใช่ป่ะครับจำผิดคนหรือเปล่าครับ
ผมว่าชัวร์ใช่ไหม
มีโดนจับได้แล้วเหรอครับเนี่ย
อุ้ยชอบใส่เสื้อตัวใหญ่อ่ะ
ใช่น้อง น้องบัฟ
ใช่ครับผมคือน้องบักครับไม่ใช่ ผมชื่อกัฟครับผม
ครับผมโอ้น้องครับมาขนาดนี้แล้วเอาวางก่อนแล้วกัน
หนักเหมือนกันนะครับ
เชิญนั่งก่อนเลยดีกว่านะครับผมหล่อขนาดนี้หล่อทะลุแมสทะลุหมวกมาเลยนะครับผม
ได้ครับพี่ นี่ยังจำผมได้เหรอครับเนี่ย
เอาแน่นอนน้องกราฟพี่จะจำน้องกราฟไม่ได้ได้ยังไงขนาดชื่อพี่ยังจำได้เลย
อ่ะก็ชื่อพี่พี่ก็ต้องจำได้ไง
อ่ะขนาดนี้แล้วนะครับวันนี้นะครับผมเปิดตัวแขกรับเชิญของเรานะครับน้องกราฟคณาวุฒิครับ
อะไร เขาเล่นมุกอะไรกันเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีพี่อัพด้วยครับ
ผม สวัสดีนะครับก็ชวนน้องกราฟมานั่งกินด้วยกันเลยดีกว่านะครับให้น้องกราฟไปเปลี่ยนชุดก่อนแล้วกัน โอ้โหเปลี่ยนชุดเร็วมาก
โอ้ยอยากกินเลย
ไวมากครับ
ไม่แล้วผมกระโดดมาทำไมอ่ะ
อ่ะมันอร่อยมาก
ตะกี้พี่มาเป็นเพื่อน
อ๋อไปเอาแมสไปเอาแมสไปเอาแมสนะฮะเพื่อความปลอดภัยในช่วงนี้นะครับผมเอาจริงๆผมรู้สึกเป็นเกียรติมากที่น้องกลัฟมาออกรายการช่องผม
ทุกคนมันอร่อยมากอีกล่องแดงๆอีตัวแดงๆนั่นน่ะ เนาะมันอร่อยเนาะ
ผมยินดีมากๆเหมือนกันครับ
ใครเคยกินคอมเมนต์ใครเคยกินคอมเมนต์
จริงปะเนี่ย
จริงครับผม
อร่อยมาก
ไม่ไม่จริงป่ะ
จริงครับ
จริงนะ
จริง
<laughs>
หน้าผมผมก็โกหกแล้วครับ
พวกเรานะฮะสองคนนะครับในฐานะแฟนคลับของ KFC ด้อมด้อมไก่เกาเบอร์หนึ่งอย่างนี้นะฮะจะพลาดเซตเมนูใหม่แบบนี้ได้ยังไงถูกไหมน้องกัฟ
อ่ะ อ่ะ จะไง
ถูกต้องครับพี่ครับ
เพราะว่า KFC เนี่ยเขาขายดีมากๆจนต้องออกเซตเมนูใหม่ในวันนี้
อร่อยอ่ะตัวนี้อร่อยจริงทุกคนอร่อยแบบอร่อยแบบแนะนำเลยจริงๆคือ
และไม่รอช้านะครับเรามาแนะนำกันเลยดีกว่านะครับอันนี้เลยนะครับเซตแรกนะครับ Korean Wings Lover ราคา
เค เอฟ ซีไม่ได้จ่ายแต่ต้องมีแบบ
หนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับประกอบไปด้วยไก่กรอบ
แนะนำเลยบอกเลย
Korean Wing แปดชิ้นนะครับและก็ยังมีกิมจิโคสลอหนึ่งถ้วยนะฮะ
อันนั้นอีกสี่ชิ้น อ้าวไม่ใช่คนละเซตกับเรา
และอันที่สองครับผมอันนี้นะครับผมนี่นี่คือกิมจิ Chicken Pop นะครับ
อุ๊ยอันนี้น่ากินกว่ากิมจิชิคเก้นป๊อป
บอกเลยว่าอันนี้เจ๋งมากก่อนอื่นบอกราคาก่อนอันนี้นะครับเจ็ดชิ้นมาในราคาเพียงสามสิบเก้าบาทเท่านั้น
ครับ โอ้โหถูกมาก
อ๋อ
จริงนะฮะคุ้มอิ่มอร่อยแต่ว่าอันนี้มันไม่ได้มาแค่คุ้มอิ่มอร่อยนะ
จริงเหรอ
มันมันเป็นยังไงครับ
พอเราปิดถุงปุ๊บนะมันมาพร้อมกับความสนุก
สนุกยังไงครับเนี่ย
นี่เดี๋ยวนะ
อุ้ย
โอ้ยโอ้สนุกมาก
สนุกสนุกจริงครับ
เชื่อเชื่อไหม
ไม่เชื่อครับต้องลองเองครับ
จริงเหรอ
มันจะสนุกยังไงวะ
หุยหุยหุย
โอ้ย
ผมไม่คัดละให้น้องเล่นไป
ลุงค่า
อันนี้สนุกไปอันนี้สนุกไป
ลุงค่ามา
แต่ว่าถ้าใครอยากสนุกแบบน้องกัฟทำยังไงได้บ้างนะ
ครับสำหรับใครนะครับที่อยู่บ้านเบื่อๆนะครับและอยากสั่ง
หน้าน้องแดงเลย
เค เอฟซีก็สามารถสั่งได้ทุกช่องทางเลยนะครับหรือถ้าเกิดใครเนี่ยอยากได้แบบสะดวกสะดวกนะครับก็สามารถสั่ง Delivery ผ่านแอปพลิเคชัน เค เอฟ ซี Thailand ได้เลยครับผม
ครับผมแต่ว่าถ้าเกิดอยากเปลี่ยนบรรยากาศอะไรอย่างนี้ก็ขับออกไปรับเองก็ได้เพราะเรามี
อยากกินอ่ะ แอปไหนแอปไหนโปรโมชั่นดีสุด
drive thru นั่นเองนะครับไม่รอช้าเดี๋ยวเราจะมากินให้ดูกันเลยดีกว่านะครับผมอ่าเราจะให้อันใหม่ไปนะครับ
ถูกต้องครับผม ใช่ครับ
นี่
ได้ครับ
อยากกิน
ใช่ใช่
กิมจิ
อ่ะ
ใช่
ด้วย
เอาของคุณก่อน
อะไรนะ
ได้ครับนี่เราก็เท
chicken กิมจิ chicken pop ใช่ไหม
ลงไปแบบนี้เลย
ความสนุกก็ได้ครึ่งคานเข้ามาแล้วยังไงครับน้องกัฟ
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
หนึ่งสองสามไป
อ๋อรู้แล้วมันคือผงกิมจิที่ใน
หัว ขาดอีกแล้ว
เจนนั่นเจนนี่อ่า อี พีสามนี่ที่นางเอาไปผสมกับโคสลออ่ะใช่ไหม
โอ้ ย เรานี่นะ
ไม่เป็นไรแต่นี้พอได้อยู่
โอ
อ่าโอเคเดี๋ยวพี่ก็จะกินไปด้วยนะฮะสำหรับของผมนะครับสายชอบกินผัก
้ ต้องลอง อืมอืม
เราก็ไม่พลาดหรอกกิมจิโคสลอนั่นเองนี่ แกะเลย สนุกอันนี้อาจจะไม่ได้ถ่ายต่อ หาครับนี่เหมือนกันครับผมเราก็จะแกะซองนะครับผมไปอย่างนี้เลย
อุ้ยน่ากินอ่ะ
เทหมดซองมาเลยนะครับ
นี่
แต่ปกติทำไมเป็นคนไม่กินโคสลอนะแต่ต้องลองชิมว่าถ้ามัน
เรียบร้อยครับผมแล้วก็ง่ายๆครับผมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับผมมากครับน้องครับ
ครับ ได้ครับ
อยากลองเขย่าบ้างเลยอะ
ผสมกันมันจะขนาดไหน
ไม่ดีมั้งครับพี่ถ้าเป็นโคโคสลอย
หรือยังไงลองไหม
เออผมว่าไว้ไว้เออโอ้ใจใจหาย นึกว่าจะต้องเช็ดกันแล้ว
<laughs>
อ่ะงั้นเรามาไม่รอช้ามากินกันเลยดีกว่า
ได้ครับ
ไป เฮ้ย
วันนี้เนี่ยเราจะไม่ให้คุณกินแบบธรรมดา
ทำไมอ่ะ
เพราะวันนี้เค
เสียงพี่จัดนี่
เอฟซีเขามีเกมมาให้คุณแข่งกันรีวิวไก่ เค เอฟ ซี ครับ
นี่นี่ผมต้องแข่งกับน้องกราฟเหรอ
ใช่แล้ว
ผมกินปกติเลย
แล้วผมจะชนะได้ยังไงอ่ะ
พอถ้า
น้องกราฟเขามาสนุกขนาดนี้แล้วอ่ะ
ใครที่แพ้โดนลงโทษ
อ่า
มีบทลงโทษด้วย
บทลงโทษก็คือ
คือ
เต้นไก่ย่างถูกเผาจ้า
โอ
โอ้
้
อ๋อบอกเราไงเวอร์
มันง่ายไหมปะ
เฮ้ยมันต้องเต้นแบบเต็มที่
เต็มที่
อ่ะได้
แบบแบบความสนุกของกราฟเมื่อกี้อ่าโอเคนี่เหงื่อแตกร้อย
อ่ะได้
รู้สึกมันจะต้องเต้นยังไงก็ไม่รู้เรามาเข้าเกมกันเลยดีกว่าใครจะเริ่มก่อนเราตัดสินด้วยวิธีที่จริงจังมากๆป่ะ
โอ้ย อ้ำนะ
วิธีลูกชายเหรอครับ
น่ารักอ่ะ
ลูกผู้ชาย
ได้ครับผมมาครับ
เป่ายิงฉุบ เดา มา <laughs>
อ้าวเฮ้ยผู้พันมาเองเลย
จับเองด้วย
ไม่จับฉลาก อ๋อ ไม่น่าจะเป็นปริ้น
และที่ได้ก็คือ รีวิวแบบเป็นทางการที่สุด
เออเลิศอ่ะ สวัสดีครับผมวันนี้ผมอัพภูมิพัฒน์มาขอรีวิว <laughs> เอาแล้วแล้วกับทางการอะไรอ่ะ breaking news ผมอยากเห็นนะ
สวัสดีครับผมภูมิพัฒน์เอี่ยมสำอางต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวยามเย็นวันนี้เราจะมารีวิวไก่กรอบโคเรียน
เออภูมิพัฒน์นะอ่านชื่อภูมิพัฒน์
เค เอฟ ซี กันสำหรับไตรมาสที่ผ่านมาไก่กรอบโคเรียน
เดี๋ยวนะ ประกาศข่าวช่องไหนอะทำไมดีจังเลย น่าน่ารักเลยอ่ะโอ้ยทุกคนทำไมใจไม่ดีกับฟาดหน้าหน้าอีกแล้ว ดีมากดีมากทุกคน
เค เอฟ ซี ได้มียอดขายพุ่งขึ้นกว่าสามร้อยยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์
แต่งหน้าก็สวยมากเลยอะ
และเรียกได้ว่าสามารถทำให้สร้างสรรค์เมนูเซตใหม่ออกมาในวันนี้
สามร้อยยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์
ซึ่งวันนี้ที่เราจะมารีวิวกัน เราจะเริ่มต้นจากไก่กรอบ Korean Wings และนี่คือไก่กรอบ Korean Wings
มันอร่อย มากทุกคนจะบอกให้เนาะ เขาเรียกว่า professional
ขออภัยครับ ไก่กรอบ Korean Wings เรียกได้ว่ากรอบกำลังดี
<laughs>
ซอสคลุกเคล้าครบทั่วทั้งชิ้น หอมกลิ่นกระเทียม และให้ความรู้สึกเหมือนอยู่เกาหลีขออีกสักคำ
คือโคตร professional ตรงนี้ว่ากัดยังไม่ให้เปื้อนปาก
เซตที่สอง นี่คือกิมจิ chicken pop ที่ถูกการเขย่ามาทั้งหมดห้าร้อยยี่สิบแปดครั้งโดยน้องกลับคณะวุฒิ
<laughs> คืออัพก็ต้องนั่งข้างๆ เออกัฟก็ต้องนั่งข้าง
เรามาลองกินกันเลยดีกว่า เพื่อไม่เป็นการเสียนาฬิกา
ๆเวลา
เวลา ขออภัยครับ
<laughs>
ไก่ Chicken Pop นั้นเมื่อคลุกกับผงกิมจิแล้วเรียกได้ว่าให้ความรู้สึกเหมือนอยู่เกาหลีเช่นกันสำหรับสองเซตนี้เรียกได้ว่าคุ้มมากๆนะครับ
เกลียด เกลียดความโอ๊ย
ไม่ว่าจะเป็น Korean Wing Lover ราคา หนึ่งร้อยสิบเก้า บาท หรือกิมจิ Chicken Pop เจ็ด ชิ้น ในราคาสามสิบเก้า
หล่อมาก
บาทเท่านั้นวันนี้ข่าวยามเย็นขอลาไปก่อน
อุ้ยหล่ออะไรขนาดนี้เนี่ย
ผมภูมิพัฒน์ เอี่ยมสำอางสวัสดีครับ
อุ้ยแต่นางนางเป็นนางอ่านชื่อตัวเองว่าภูมิพัฒน์เนาะนางปกตินางจะบอกว่าภูมิพัฒน์เนี่ย มีสองคนเท่านั้นแหละที่อ่านภูมิพัฒน์
ไม่เหนื่อยเหมือนกันนะพูดเป็นเล่นเนี่ย
สุดยอดสุดยอดครับพี่
และต่อไปนะครับเพื่อการเสียนาฬิกานะฮะ
เวลาครับผม
โอเค ต่อไปเป็นตาน้องกราฟ
ครับ
นี่ขอเรียนเชิญผู้พันมาในหน้าที่นี้
คันหัวเลย
ได้ครับ
นะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่ะน้องกราฟครับ มันยังไม่ตาย ยังไม่ตาย
ไก่อยู่ในนี้แล้วพี่นี่ผมได้มาแล้ว
สำหรับน้องกราฟนะครับ ได้โจทย์ว่า
เฮฮาได้ไหม
รีวิวให้ฮา
<laughs> ว่าแล้วว่าแล้ว
ขอขออนุญาตถอดแมสก่อนครับ
<laughs>
ขอเชิญทุกท่านนะครับ
คือเกินคาดมากเลยทุกคนเกินเกิน
อาครับก็ขอเชิญทุกท่านนะครับที่รอยคอรอคอยขอเชิญทุกท่านครับผม
เกิน
ตอนนี้นะครับก็ถึงเวม้า
มันมันเหมือนแบบ <laughs> ได้เติมเต็มในสิ่งที่นางขาดหาย <laughs> มันเหมือนว่านางยัง <laughs> โอ้ย ก็ไปดูกันต่อคือเหมือนกับได้แบบเติมเต็มในสิ่งที่ตัวเองอยากต้องการจะทำ
ครับเราจะมารีวิวไก่กรอบโคเรียนเอ้ยเอาใหม่ดีกว่า
<laughs>
อะไรวะไก่กรอบโคเรียนที่ทุกท่านที่ทุกท่านรอยคอย แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยพี่อัพรู้ไหมครับ
ครับ
ไก่กรอบโคเรียนเนี่ยเขาเป็นไก่กรอบวัวฉลาด
ทำไมครับ
เพราะว่าไก่กรอบโคเรียนครับ งงงง
โคเรียน
ผมก็งงครับมาไงก็ไม่รู้ครับเนี่ยเรามาเริ่มชิมกันที่ไก่กรอบวัวฉลาดเลยครับ
มันอยู่ตรงนี้คือแบบ
อืมกรอบสมชื่อมากครับได้ยินเสียงไหมครับผมรสชาตินี่อย่างนี้เลยครับ
กรอบสมชื่อ
คือเยี่ยม
ครับอยากอมนิ้วอมนิ้ว เหมือนที่อาร์ตบอกครับคือพอกินเข้าไปเนี่ยได้กลิ่นซอสเกาหลีทำให้แบบเรานึกถึงแบบ
อย่าอมนิ้ว
feel รอบๆตัวเป็นแบบอยู่เกาหลีอะไรพวกนี้เลย
โอ้จริงเหรอขนาดนั้นเลยเหรอ
นี่ขอกินอีกคำนะครับ อื
คิดมุกอยู่คิดมุกอยู่
ม อร่อย
<laughs>
ทุกคน
เอ้ยมันมาฉีกอ่ะกามันมาฉีกอ่ะ คือตอนแรกคิดว่า นางจะเล่นหรือเปล่า มาเลย
อืมอร่อย ทุกคนรู้ไหมครับว่ากิมจิเนี่ยหามากๆเลยนะครับ
ทำไมครับ
เพราะมันคือกิมจิโคชลอ
ครับ
เพราะมันคือกิมจิโคชลอรู้ไหมครับว่ากิมจิเนี่ยหามากๆเลยนะครับ
อะไรนะ มีบัวชาเหรอ
ทำไมครับ
เพราะมันคือกิมจิโคชลอ อ้าวงงงงอีกแล้วงงอีกแล้วผมก็งงครับผม มาครับเราก็เริ่มจากการฉีก
โอ๊ย
ผงกิมจิเทลงไปในกิมจิเอ้ยในโคสลอของเรา
ครับผม
กิมจิในกิมจินี่เราคลุกให้เข้ากัน
อันนี้ไม่ใช่มุกอ่ะ
เป็นสีส้มแบบนี้เพราะว่าโคสลอเขาผสมกับกิมจิทำให้กลิ่น
อ๋อ
อืมกลิ่นกิมจินึกว่ามาจากเกาหลี อืม
ก็เหมาะกับ
รสชาติแบบอย่างนี้
ยังไง
อร่อย อันนี้ไม่มีมุกไม่มีมุกมาครับเรามาต่อกันที่ของใหม่ครับผม นั่นก็คือกิมจิ chicken pop ครับผม
ดูดิคาดหวังนะแต่นางหน้าเด็กลงเยอะมากเลยอะ
หลังๆอาจจะเห็นว่าไม่มีมุกแล้วนะครับพอคิดไม่ออกแล้วครับ
น่ารักมาก
chicken pop ครับผม
อ้าว
อืม
หล่อจังเลยอ่ะ
กิมจิแบบว่าติดคอมากเลยครับล้อเล่นอร่อยครับผมกิมจิแบบว่าหอมมากๆแล้วใส่ป๊อปก็คือ
ว่า ฉันว่าติดจริง
อร่อยมากๆเลยครับ สนุกนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วกันครับว่าเดี๋ยวจบคันนี้ไปห้องน้ำครับไปล้างหน้าล้างตานิดนึงรู้สึก
ร้องเหงื่อแตกเลยใครคิดโจทย์ให้น้อง
ทำไมพูดอย่างนั้นอะ
ครับก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับเพราะว่าม้าเร็วกว่าลาเอ้ยม้าช้ากว่าลา ถูกแล้วม้าช้ากว่าลาเพราะว่าลาไปก่อนสวัสดีครับ
มุกซ้อนมุก กูไม่มุกอ่ะโอเค
ไม่รู้ผมคิดอะไรออกผมก็พูดออกไปอะไรก็ไม่รู้ครับ
โอเคครับผมจบลงมาแล้วกับการรีวิวยังไงให้ฮาที่สุดของน้องกราฟนะครับเรียกกันได้ว่าเรียกเรียกกันได้เรียกเรียก
จบไปแล้ว โอ้ยเหนื่อยอ่ะ
เรียกได้ว่า
เรียกได้ว่าณขณะนี้นะครับกรรมการผู้ทรงคณาวุฒินะครับก็จะ
เรียกได้ว่า ส่ง
อ๋ออ๋ออ๋อ
ขนาดพูดถึงว่า ส่ง ส่ง ส่งขนาดพูดนะ อุ้ยอะไรเนี่ย
ผู้ทรงคณาวุฒินะครับก็จะ
คุณอาวุธครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
คุณอาวุธนั่นผม
กรรมการผู้ทรงคุณวุฒินะครับกำลังได้รวบรวมคะแนนอยู่นะครับผมซึ่งเดี๋ยวเราจะส่งคะแนนมาตอนนี้เลยได้ไหม ได้
อ๋อสรุปผลเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ผลเสร็จเรียบร้อยแล้วเร็วมากๆจริงๆนะครับผมงั้นขอเบิกคะแนนครับ อ้าวเอาจริงอ่ะ เสมอก็ไม่ต้องมีใครโดนทำโทษมั้ง
โอเคงั้นก็ปิดรายการแต่เพียงเท่านี้ อ๋อ
รอเป็นไก่ย่างถูกเผาเวอร์ชันรีมิกซ์นะ
ไก่ย่างถูกเผาฮิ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 ไก่ย่าง
อะไรมันโดนต่อมฉันวะเนี่ยฉันรู้สึกว่าฉัน <laughs> โดนตรงอ่าโดนตรงไหนวะโดนตรงเนี่ย <laughs> โดนตรงนี้ <laughs> ฉันก็เลยมันต่อมต่อมขำมันก็เลยทำงานอะโดนตรงนี้
ถูกเขา
โอ๊ย โอ๊ย
มันก็ไม่มีข้ออื่นแล้ว
โอ๊ยอันน่ารักอ่ะ
เสียบตูดไฟ เสียบตูดไฟ ต้นนี้
อันน่ารักอ่ะ โอ๊ยโอ๊ย โอ้ย
ก็ยังดีหน่อย
ในฐานะที่น้องกัฟมาร่วมรายการผมถือว่าเป็นเกียรติมากให้น้องกัฟได้จับเลยครับผม
ได้ครับเราจะร่วมหัวจมท้ายไปด้วยกันครับหนึ่งสองสาม
นวม
ฮึบ
อยู่ในนี้นะครับ
มารีวิวแบบ aggressive ที่สุด
โอ้โห
ไอ้อย่างเงี้ย
aggressive เท่าไหร่นะครับ
จริงไหมเนี่ย
แบบคนดีครับคนแบบใสๆ
ซอฟ
เออประมาณนั้น
ไก่มันมองหน้าทำไง
อ้าวเอาปะล่ะ
อุ้ยโอ้โห แม่งเอ้ย ไม่ออก
ดีนะ
ไม่ขาด aggressive สุดๆ
ไม่ได้แล้วนะครับ ตอนนี้เลย
กินยังอ่ะ
อร่อย
ไม่เชื่อไม่เชื่อพี่เชื่อไปสั่งดิ
เอ้ย
ว่าแบบพี่โกรธใครมา
เออ
หายหายหิวเลยไหมครับพี่
โอ้หิวหนักเลยตอนนี้ ครับผมไหนๆก็มารีวิวกันสักขนาดนี้แล้วนะครับก็อยากจะเชิญชวนทุกคนเนาะทุกคนจริงๆนะมาร่วมกันกินไก่เกาของ เค เอฟ ซี กันนะครับผมเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นชุด Korean Wing Lover หรือว่าจะเป็นกิมจิ Chicken Pop เนี่ยบอกเลยว่าอร่อยมากจริงๆอยากจะชวนทุกคนนะฮะให้มาลองกินกันแล้วก็มาบอกพวกผมนะครับว่ากินแล้วได้
มันอร่อยมากจริงๆทุกคนใครยัง ไม่ได้ลองกิน คือ มันเป็นอีก feel นึงเลยอ่ะ มันเป็นอีก feel นึงมัน
feel แบบเกาหลีขนาดไหนนะฮะ
มันต่างจากไก่เกาหลีที่เราเคยกินอ่ะแล้วมัน
ใช่ครับผมอยากให้ทุกคนนะครับมาช่วยกันรีวิวนะครับพร้อมกับติดแฮชแท็กรีวิวไก่กรอบโคเรียน
มันจะเป็นสไตล์ไทยแบบเรารู้สึกเรากินได้เว้ย
เค เอฟ ซี นะครับผมและเดี๋ยวผมกับพี่อาร์มนะครับจะเข้าไปอ่านทุกๆโพสต์เลยครับ
ครับผมเมนูใหม่มาสักขนาดนี้แล้วไม่ลองไม่ได้จริงๆนะครับพลาดไม่ได้จริงๆนะครับบอกเลยว่าเด็ดมากๆจริงๆงั้นจังหวะสุดท้ายแล้วนะครับก่อนจะจากลากันไปในวันนี้ให้น้องกัฟขายตรงๆเลย
จริงครับ ขายตรงๆได้เลยนะครับ
ได้เลยครับผม
แล้วถ้าเกิดขายอย่างนี้จะเป็น
เอียงๆครับผม
มาผมจะขายแล้วนะครับ
ครับผม
สำหรับ Korean Wing Lover นะครับผมราคาหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทมีไก่กรอบ
ว้า อะไรเนี่ย
Korean Wing จำนวนแปดชิ้นกิมจิโคสลอหนึ่งถ้วยนะครับผมและชุดกิมจิ
อ่า ห้า
Chicken Pop นะครับราคาเพียงแค่สามสิบเก้าบาทเท่านั้นเองครับ
เสาร์ที่นี้ต้องกินละเสาร์ที่นี้มากินด้วยไปไลฟ์ไปด้วยได้ไหม
ครับแต่ถ้าคุณซื้อภายในสิบนาทีนี้รับฟรีไปเลยหนุ่ม Delivery Boy สุดหล่ ส่งตรงถึงหน้าบ้านคุณ
โอ้
ครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
โห
และทุกคนนะครับ อย่าลืมไปติดตามข่าวสารดีๆของ
คุณปวดหัว
เค เอฟซี นะครับผ่านทาง Facebook Instagram Twitter และเว็บไซต์เค
ปวดหัวสองคนนี้อ่ะ ทุกคนเราปวดหัวต้องมาปวดหัวทุก
เอฟ ซี Thailand กันด้วยนะครับผม
ก็อย่าลืมมากินไก่เกาไปกับกราฟอัพนะครับ
คน
ครับ
ยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณ KFC มากๆนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอขอบคุณน้องกราฟด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับที่มาออกช่องของพี่คือบอกเลยว่าเป็นเกียรติมากนี่ข้างหลังนี่นั่งตัวเกร็งกันหมดเลยตื่นเต้นน้องกราฟมา
ขอบคุณมากๆครับ โอ้ขอบคุณพี่อัพมากครับ โอ้ยินดีมากครับ ขอบคุณพี่อัพมากๆเลยนะครับ
น่ารักทั้งคู่เลย
ครับขอบคุณมากนะครับถ้ามีโอกาสที่ขอติดต่อไปให้น้องกราฟมาออกอีกคนอยากดูไหมครับผม
ถ้าอยากดูต้อง
ต้อง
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 จ่ายตังค์ครับ ล้อเล่น
<laughs> ต้องจ่ายตังค์
ถ้าพี่อยากให้น้องกราฟมาออกช่องเนี่ยก็ติดต่อได้เลย
ติดต่อได้เลยครับที่เบอร์พี่เบสเลยครับ
อ่ะ ติดต่องานน้องกราฟได้เลยนะครับผมก็ยังไงวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับจบการรีวิวไก่เกาเพียงเท่านี้นะครับ
ครับ เพราะว่าอะไรครับเพราะอะไรเพราะว่าม้าม้าม้าเพราะว่าม้าช้ากว่าลา
มา ยังไงครับ
เพราะลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับผมและถ้าเกิดอยากให้น้องกราฟมาออกอีกสามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เยอะๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะแคปไปส่งให้น้องกราฟแล้วก็บังคับให้มันมาใหม่
ครับ
ครับผมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับฝากด้วยครับช่องกักเพอเจอร์ครับผม
กับเพอเจอร์ <laughs> ยึดอัพยึดยึดช่องแล้วล่าสุด ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับ หนุ่มหล่อมาส่ง KFC ถึงบ้านนะทุกคน วันนี้เราถือว่าเราได้ฮีลลิ่งตัวเองอีกรอบ ไม่คิดเลยเว้ยว่าเราจะได้ดูอะไรแบบนี้ทุกคน เพราะว่าตังเมคิดว่า คือกัฟก็คือกับ KFC เราก็รู้จักกันอยู่แล้วเนาะแล้วมาอัพเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเขาอาจจะมาโบ๊ะบ้ากันเฉยๆแต่ไม่คิดว่าคอนเทนต์การรีวิวไก่แบบฮาที่สุดเนี่ยมันจะตลกขนาดนี้อะทุกคนเก็ตไหมเราก็เลยรู้สึกว่ามันไปกระตุกต่อมฮาเราเว้ยแล้วเราก็ ขำไม่หยุดอ่ะทุกคนก็เลยแบบพักหายใจหายคอนะจ๊ะก็บอกเลยว่า ตังเมเคยกินแล้วกินก่อนที่จะมาดูคลิปนี้แล้วมันบอกมันห้าหกเจ็ดแปดแล้วซึ่งมันอร่อยมากทุกคนตังเมบอกได้เลยว่ามันอร่อยมากยังไม่อยากให้ทุกคนลองกิน พวกอ่าแอป Delivery ต่างๆลองสั่งได้เลยตังเมรู้สึกว่า อร่อยมากอยากกินจริงๆเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้อาจจะกินอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะอยากให้ทุกคนได้ลองไปกินกันนะครับผมโอเคครับผมใครที่ดูมาถึงตอนนี้ตังเมก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับผมที่ดูมาถึงตอนนี้เนาะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้เนาะแต่ไม่ชอบไม่เป็นไรนะครับผมคอมเมนต์ด้านล่างเข้ามาเยอะๆว่าเคยกินแล้วหรือยังถ้ายังไม่เคยกินกินเมื่อไหร่ยังไงบอกตังเมด้วยนะครับวันนี้ตังเมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วบ๊ายบาย ลาไปก่อนฟิว